มาเด้อพี่น้องมาเด้อสวัสดีครับ ยามมื้อแลง ตอนเลิกงานเนาะครับดึกๆมากินตำบักแตงนะครับโอ้ยนั่งรถมีมาง่วงนอนคักก็เลยบอกให้เมียตำบักแตงไว้ให้กินเผ็ดๆจัดๆพี่น้องบ่โอ้ย <laughs> เข้าสมองเลย ลวกผักนะครับลวก ดอกกระเจี๊ยบ กินกับตำบักแตงกับ น้ำพริกกะปิพี่น้อง แล้วก็ บักแข้งนะครับกินกับบักแข้ง แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง หรือว่าพ่อใหญ่ไทยกินข้าวแซ่บก็บ่จัก <laughs> กินอีหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่แหละคือความสุขของการกินพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บบ่ว่าตำบักแตงตำบักถั่ว ตำบักหุ่งนะครับตำมั่วตำ หลายๆอย่างนะครับพ่อใหญ่ไทยมักกินจั่งซี้พวกยำตระกูล นัวๆเผ็ดๆจั่งซี้มักกิน กับข้าวก็ น้ำพริก ที่โอ้เจริญอาหารคักแล้วพี่น้องกับลวกผักเบิ่งลวกผักอยู่ ข้างหน้าพ่อใหญ่ไทยเด้อลวกผัก ที่ปลูกไว้ในสวนครัวหลังบ้านเด้อพี่น้องมีทั้ง ผักบุ้งมีทั้ง ผักปังหลายอย่างพี่น้องแล้วก็ ต้นผงชูรสก็เอามาลวกกินได้เลยหวานหวานพี่น้องผัดกินก็แซ่บ ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บแจ่วกะปิจั่งซี้ กินข้าวอยู่แต่ว่าบ่ค่อยกินหลายดอกดึกๆแล้วแต่ส่วนมากสิกินพวก ตำแตงพวกนี้ กินแล้วก็นอนพี่น้องกับมื้อนี้กลับดึก กลับ เกือบ 6 ทุ่มพี่น้องเฮ็ดโอ เจ้านายมีงานเลี้ยงก็เลยกลับดึก อาทิตย์หนึ่งก็สิมีอยู่ประมาณ3มื้อพี่น้องเลิกดึกนอกนั้นก็ปกติ เลิก ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มจั่งซี้ก็ได้โอ้มื้อละ 2-3 ชั่วโมงส่ำนี้ก็พอแล้วก็ผสมประสานกันไปพออยู่ได้พี่น้อง พอได้เลี้ยงครอบครัว กลับมาก็จั่งซี้แหละความสุขของพ่อใหญ่ไทย ได้กิน กับข้าวที่เฮ็ดเองนะครับไอ้ คุณภรรเมียเพิ่นเฮ็ดไว้ท่าซุมื้อซุมื้อนะครับ แนวกินบ้านๆนี่แหละแนวมันแซ่บซื้อเขากินก็ บ่ได้ตามรสชาติที่เรามักเด้พี่น้องบางทีเราก็สั่งเอาบางทีก็บ่ได้ ถ้าเกิดเป็นคนอีสานบ้านเราเฮ็ดกับข้าวพวก ส้มตำนี่ รสชาติมันก็สิ ออกนัวๆเผ็ดๆแซ่บกว่ากันเด้อคน ถ้าเกิดคนไทยคนกรุงเทพตำเพิ่นก็สิออกเป็นเปรี้ยวๆนะครับผม รสชาติที่บ่คือกันขึ้นอยู่กับปลาร้าเนาะพี่น้อง ปลาร้านัวก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็มาเว้าเอาเนาะพี่น้อง เพราะว่าเสียงพัดลมก็ดังขวกขากขวกขากอยู่ <laughs> เสียงบ่ม่วน เสียงมันรบกวนเนาะครับ มีหลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง พ่อใหญ่ไทยหั่นโต๊ะมันน้อย โต๊ะน้อยก็เลยบ่ได้เอามาวางเนาะครับผม มีทอดไข่ใส่ชะอม มีแจ่วกะปิ แจ่วกะปินี่ก็นัวๆ แซ่บๆ กินกับลวกผักนี่ โอ้ย เข้ากันเบิ่งดี การหวานจ่วยๆ เลยพี่น้อง จิ้มกับน้ำ ไอ้แจ่วกะปินี่แซ่บลงทิพย์ไป ลวกผักหรือว่าทอดพวกไอ้มะเขือยาวนะครับ ใส่อันนี้ก็แซ่บคือกัน เข้ากันดีคือกันพี่น้อง ถ้าเกิดมีหน่อไม้เนาะครับ ต้มหน่อไม้มากินกับนี่ บ้าเอ้ย เข้าท่า <laughs> กินกับหยังก็แซ่บดอก เบิ่งลวกผักนี่หวานจ่วยๆ พี่น้อง เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินข้าวอ้างยามดึก มากินกับพ่อใหญ่ไทยเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ หั้นบ่มีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเข้ามาเบิ่งก็บ่มียอดวิวนำเขาดอก พี่น้องก็เฮ็ดคลิปบ้านๆ จั่งซี้ล่ะ เอิ้นกินข้าวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้พ่อใหญ่ไทยครับผม ขอบคุณครับ